บทที่สาม กฎกระทรวง ออกตามความในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กฎกระทรวงฉบับที่สาม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ออกตามความในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อาศัยอำนาจตามความในมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ออกกฎกระทรวงร่วมกันไว้ ดังต่อไปนี้ วิธีนับอายุตามมาตรา สี่สิบเอ็ด คือ คนเกิดในพุทธศักราชใดก็ตาม เมื่อสิ้นพุทธศักราชที่เกิดนั้น ให้นับอายุครบหนึ่งปีบริบูรณ์ และนับอายุครบสอง สาม สี่ ปีบริบูรณ์ เรียงตามลำดับเมื่อสิ้นพุทธศักราชต่อต่อไป อายุครบสิบแปดปีบริบูรณ์ในพุทธศักราชใดให้เรียกว่าคนชั้นปีนั้น เช่น คนเกิดในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า จะเป็นวันเดือนใดก็ตาม ให้นับอายุครบหนึ่งปีบริบูรณ์ เมื่อสิ้นพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า อายุครบสิบแปดปีบริบูรณ์ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และเรียกว่าคนชั้นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นต้น ถ้าไม่ปรากฏปีเกิด ให้นายอำเภอท้องที่ถือเอาตามที่เพื่อนบ้านเชื่อกันว่าอายุเท่าใด ประกอบกับการสังเกตร่างกายเป็นเกณฑ์สำหรับกำหนดอายุ ให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พลเอกสธนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการรักษาราชการแทน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเรือโท สุนาวินวิวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เจ็ดสิบสอง รจ เจ็ดเจ็ดสาม ตอนที่ สี่สิบสี่ ลงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด กฎกระทรวงฉบับที่ เจ็ด พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ออกตามความในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อาศัยอำนาจตามความในมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ออกกฎกระทรวงร่วมกันไว้ดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง นักบวชศาสนาอื่น ซึ่งมีหน้าที่ประจำในกิจของศาสนา ซึ่งให้ลงบัญชีทหารกองเกินไว้ แต่ไม่เรียกเข้ากองประจำการในยามปกติ ตามมาตรา สิบสี่ สอง คือ ในสุเหร่าหนึ่ง อารามหนึ่ง หรือสำนักหนึ่ง หนึ่ง สำหรับศาสนาอิสลาม หนึ่ง โต๊ะอิหมัมหนึ่งคน สอง โต๊ะบิราหนึ่งคน สาม โต๊ะกะเต็บหนึ่งคน สอง สำหรับศาสนาคริสตัง หรือโรมันคาทอลิก หนึ่ง เจ้าอธิการวัดหนึ่งคน สอง ผู้ช่วยเจ้าอธิการวัดสามคน แล้วแต่เจ้าอธิการวัดจะเห็นสมควรขอใบสำคัญให้แก่ผู้ใด สาม สำหรับศาสนาโปรเตสแตนต์ผู้มีความรู้ความสามารถสอนศาสนาได้ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้ช่วยหัวหน้าในสำนักสอนศาสนา สำนักใหญ่แห่งละสามคน แล้วแต่ผู้เป็นหัวหน้าจะขอใบสำคัญให้แก่ผู้ใด ข้อ สอง ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ออกใบสำคัญ เมื่อได้ออกใบสำคัญนักบวชให้แก่ผู้ใดแล้ว ต้องแจ้งให้นายอำเภอท้องที่ที่เป็นภูมิลำเนาทหารของผู้นั้นทราบด้วย ให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พลเอกสธนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการรักษาราชการแทน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเรือโทสุนาวินวิวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เจ็ดสิบสอง รจ แปดสามหก ตอนที่ สี่สิบสี่ ลงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สดสามสิบหก ใบสำคัญนักบวช กฎกระทรวงฉบับที่ เก้า พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ออกตามความในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อาศัยอำนาจตามความในมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ออกกฎกระทรวงร่วมกันไว้ดังต่อไปนี้ ทหารกองเกินซึ่งจะเรียกเข้ารับราชการกองประจำการตามมาตรา ยี่สิบสาม คือ หนึ่ง ทหารกองเกินซึ่งมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ในปีที่จะเข้ากองประจำการ ถ้าไม่พอจึงให้เรียกทหารกองเกินซึ่งมีอายุถัดจาก ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปตามลำดับ สอง ทหารกองเกินซึ่งมีอายุเกินกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ในปีที่จะเข้ากองประจำการ ซึ่ง ก ยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือก ข หลีกเลี่ยงขัดขืนไม่มาให้คณะกรรมการตรวจเลือกทำการตรวจเลือกตามมาตรา สามสิบสาม ค พ้นจากฐานะยกเว้นหรือผ่อนผัน ง จะได้รับการผ่อนผันตามมาตรา ยี่สิบเก้า หรือ จ คณะกรรมการตรวจเลือกจัดเข้าเป็นคนจำพวกที่สามตามกฎกระทรวงฉบับที่ สิบเอ็ด พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ออกตามความในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด การเรียกทหารกองเกินเข้ารับราชการกองประจำการนี้ ปีหนึ่งให้เรียกครั้งเดียว ระหว่างเดือนเมษายนกับเดือนพฤษภาคม เว้นแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะสั่งเป็นอย่างอื่น ให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พลเอกสธนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการรักษาราชการแทน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเรือโทสุนาวินวิวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เจ็ดสิบสอง รจ แปดสี่สอง ตอนที่ สี่สิบสี่ ลงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด กฎกระทรวงฉบับที่ สิบ พศสองพันสี่ ร้อยเก้าสิบแปด ออกตามความในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อาศัยอำนาจตามความในมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ออกกฎกระทรวงร่วมกันไว้ดังต่อไปนี้ นักเรียนซึ่งออกไปศึกษาวิชาณต่างประเทศ และไม่ต้องมาให้คณะกรรมการตรวจเลือกทำการตรวจเลือกตามกำหนดหมายเรียกตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด สอง คือ หนึ่ง นักเรียนซึ่งออกไปศึกษาวิชาณต่างประเทศ โดยอยู่ในความปกครองทั้งฝ่ายวิชาการและความประพฤติของผู้ดูแลนักเรียนของรัฐบาลไทยสำหรับประเทศนั้นๆ สอง นักเรียนซึ่งออกไปศึกษาวิชาณต่างประเทศ โดยได้รับอนุญาตจากกระทรวงมหาดไทย ให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พลเอกสธนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการรักษาราชการแทน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเรือโทสุนาวินวิวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เจ็ดสิบสอง รจ แปดสามหก ตอนที่ สี่สิบสี่ ลงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด กฎกระทรวงฉบับที่ ยี่สิบสี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ออกตามความในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อาศัยอำนาจตามความในมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ออกกฎกระทรวงไว้ดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง ให้ยกเลิกกฎกระทรวงฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ออกตามความในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ข้อ สอง ผู้ซึ่งมีคุณวุฒิซึ่งสมควรให้อยู่ในกองประจำการน้อยกว่า สอง ปีตามความในมาตรา เก้า วรรคหนึ่ง คือ หนึ่ง ข้าราชการกลาโหมพลเรือนชั้นสัญญาบัตร สอง ข้าราชการตุลาการ สาม ดาโตยุติธรรม สี่ ข้าราชการฝ่ายตุลาการ ซึ่งเป็นข้าราชการธุรการและรับเงินเดือนประจำตั้งแต่ชั้นตรีหรือเทียบเท่าชั้นตรีขึ้นไป ห้า ข้าราชการอัยการ หก ข้าราชการพลเรือนซึ่งรับเงินเดือนประจำตั้งแต่ชั้นตรีหรือเทียบเท่าชั้นตรีขึ้นไป เจ็ด พนักงานเทศบาลซึ่งรับเงินเดือนประจำตั้งแต่ชั้นตรีหรือเทียบเท่าชั้นตรีขึ้นไป แปด ผู้สำเร็จชั้นอุดมศึกษาหรือผู้สำเร็จการศึกษาจากต่างประเทศซึ่งกระทรวงศึกษาธิการรับรองวิทยาฐานะเทียบได้ไม่ต่ำกว่าชั้นอุดมศึกษา เก้า ผู้สำเร็จการฝึกวิชาทหารจากต่างประเทศซึ่งกระทรวงกลาโหมรับรองวิทยาฐานะเทียบเท่าผู้สำเร็จการฝึกวิชาทหารตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการฝึกวิชาทหาร สิบ ผู้สำเร็จชั้นเตรียมอุดมศึกษาปีที่สองหรือผู้ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการรับรองวิทยาฐานะเทียบได้ไม่ต่ำกว่าชั้นที่กล่าวนั้น สิบเอ็ด ผู้สำเร็จวิชาชีพจากโรงเรียนอาชีวศึกษาชั้นสูงของกระทรวงศึกษาธิการ สิบสอง ผู้สำเร็จวิชาชีพที่มีหลักสูตรเวลาเรียนไม่น้อยกว่า สาม ปี จากโรงเรียนอาชีพซึ่งกระทรวงศึกษาธิการรับรองวิทยาฐานะและรับผู้สำเร็จตั้งแต่ชั้นมัธยมปีที่หกหรือผู้สำเร็จประโยคมัธยมศึกษาตอนต้นชั้นที่สามหรือผู้ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการรับรองวิทยาฐานะเทียบได้ไม่ต่ำกว่าชั้นที่กล่าวนั้น
ไม่อาบน้ำมาลูก
สิบสาม ผู้สำเร็จประโยคมัธยมศึกษาตอนปลายตั้งแต่สองชั้นขึ้นไปหรือผู้ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการรับรองวิทยาฐานะเทียบได้ไม่ต่ำกว่าชั้นที่กล่าวนั้น ถ้าเป็นบุคคลดังกล่าวในหนึ่งถึงแปดให้รับราชการกองประจำการหนึ่งปีแต่ถ้าเป็นผู้ที่ได้ร้องขอเข้ารับราชการในกองประจำการก็ให้รับราชการทหารกองประจำการเพียงหกเดือน ถ้าเป็นบุคคลดังกล่าวในเก้าให้รับราชการทหารดังนี้ ในวงเล็บสำเร็จการฝึกวิชาทหารจากต่างประเทศ กถ้าเทียบเท่าผู้สำเร็จตามหลักสูตรการฝึกวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งให้รับราชการกองประจำการหนึ่งปีหกเดือน แต่ถ้าเป็นผู้ที่ได้ร้องขอเข้ารับราชการในกองประจำการก็ให้รับราชการทหารกองประจำการเพียงหนึ่งปี ขอถ้าเทียบเท่าผู้สำเร็จตามหลักสูตรการฝึกวิชาทหารชั้นปีที่สองให้รับราชการทหารกองประจำการหนึ่งปีแต่ถ้าเป็นผู้ที่ได้ร้องขอเข้ารับราชการในกองประจำการก็ให้รับราชการทหารกองประจำการเพียงหกเดือน คถ้าเทียบเท่าผู้สำเร็จตามหลักสูตรการฝึกวิชาทหารชั้นปีที่สามให้รับราชการทหารกองประจำการหกเดือนแต่ถ้าเป็นผู้ที่ได้ร้องขอเข้ารับราชการในกองประจำการก็ให้รับราชการทหารกองประจำการเพียงสามเดือน ง ถ้าเทียบเท่าผู้สำเร็จตามหลักสูตรการฝึกวิชาทหารชั้นปีที่สี่ ให้รับราชการทหารกองประจำการสี่เดือนแต่ถ้าเป็นผู้ที่ได้ร้องขอเข้ารับราชการในกองประจำการก็ให้รับราชการทหารกองประจำการเพียงสองเดือน จ ถ้าเทียบเท่าผู้สำเร็จตามหลักสูตรการฝึกวิชาทหารชั้นปีที่ห้าให้รับราชการทหารกองประจำการสองเดือนแต่ถ้าเป็นผู้ที่ได้ร้องขอเข้ารับราชการในกองประจำการก็ให้รับราชการทหารกองประจำการเพียงหนึ่งเดือน ถ้าเป็นบุคคลดังกล่าวใน สิบ ถึง สิบสาม และเป็นผู้ที่ได้ร้องขอเข้ารับราชการในกองประจำการ ก็ให้รับราชการทหารกองประจำการเพียงหนึ่งปี ข้อ สาม ทหารกองเกิน ซึ่งสำเร็จการฝึกวิชาทหาร ซึ่งสมควรให้อยู่ในกองประจำการน้อยกว่า สอง ปี หรือมิต้องเข้ารับราชการในกองประจำการ ตามความในมาตรา เก้า วรรค สาม คือ หนึ่ง ผู้สำเร็จการฝึกวิชาทหาร ตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการฝึกวิชาทหาร ตามหลักสูตรการฝึกวิชาทหาร ชั้นปีที่หนึ่ง ให้รับราชการทหารกองประจำการ หนึ่งปีหกเดือน แต่ถ้าเป็นผู้ที่ได้ร้องขอเข้ารับราชการในกองประจำการ ก็ให้รับราชการทหารกองประจำการเพียงหนึ่งปี สอง ผู้สำเร็จการฝึกวิชาทหาร ตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการฝึกวิชาทหาร ตามหลักสูตรการฝึกวิชาทหาร ชั้นปีที่สอง ให้รับราชการทหารกองประจำการ หนึ่งปี แต่ถ้าเป็นผู้ที่ได้ร้องขอเข้ารับราชการในกองประจำการ ก็ให้รับราชการทหารกองประจำการเพียงหกเดือน สาม ผู้สำเร็จการฝึกวิชาทหาร ตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการฝึกวิชาทหาร ตามหลักสูตรการฝึกวิชาทหาร ตั้งแต่ชั้นปีที่สามขึ้นไป ให้ขึ้นทะเบียนกองประจำการ แล้วปลดเป็นทหารกองหนุน โดยมิต้องเข้ารับราชการในกองประจำการ สี่ ผู้สำเร็จการฝึกวิชาทหารตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการฝึกวิชาทหาร ตามหลักสูตรการฝึกวิชาทหารสำหรับนักศึกษาและนิสิตในมหาวิทยาลัย ซึ่งใช้อยู่ก่อน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งขึ้นไป ให้ขึ้นทะเบียนกองประจำการ แล้วปลดเป็นทหารกองหนุน โดยมิต้องเข้ารับราชการในกองประจำการ ให้ไว้ณวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยแปด จอมพล ข.กิติขจร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกป.จารุเสถียร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แปดสิบสอง รจ สองหกสอง ตอนที่ สามสิบสี่ ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยแปด กฎกระทรวงฉบับที่ สามสิบสอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ออกตามความในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อาศัยอำนาจตามความในมาตรา เก้า และมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ออกกฎกระทรวงไว้ดังต่อไปนี้ เหตุการณ์พิเศษที่จะให้ทหารกองประจำการรับราชการในกองประจำการน้อยกว่า สอง ปี ตามความในมาตรา เก้า วรรคหนึ่ง ได้แก่ กรณีที่มีการรบเกิดขึ้นในต่างประเทศ และรัฐบาลส่งกองทหารไปร่วมรบณประเทศนั้น เมื่อทหารกองประจำการที่ได้ไปกับกองทหารเพื่อร่วมรบดังกล่าว เดินทางกลับถึงประเทศไทย โดยได้ปฏิบัติราชการครบรอบในการผลัดเปลี่ยนกำลังพลแล้ว หรือเมื่อทหารกองประจำการที่ได้ไปกับกองทหารเพื่อร่วมรบดังกล่าวเดินทางกลับถึงประเทศไทยเนื่องจากรัฐบาลเห็นว่าไม่มีความจำเป็นที่จะร่วมรบต่อไปให้ไว้ณวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ จอมพล ถ.กิติขจร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอก ป.จารุเสถียร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แปดสิบแปด รจ หนึ่ง ตอนที่ เก้าสิบห้า ฉบับพิเศษ ลงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่